สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The อุ้ม Channel นะคะทุกคนก็เริ่มต้นปีนะคะด้วยการแจกฟิลเตอร์ ไอ จี นะคะ ก็มีฟิลเตอร์ทั้งหมดด้วยกัน สิบ ฟิลเตอร์ด้วยกันนะคะ ที่แบบมีฮิตด้วยแล้วก็มีแบบที่คิดว่าแบบใช้แล้วมันรอดนะคะทุกคนก็ เป็นกระแสผลตอบรับดีนะคะของช่องเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูฟิลเตอร์กันดีกว่านะคะ
นี่นะคะจะเป็นฟิลเตอร์อันที่หนึ่งนะ แบบเป็นแว่นนะ นี่แบบอันที่สองเลือกได้สองแบบเลยนะคะ ว่าจะ เลือกแบบไหนนะคะ แต่แบบหนึ่งคือแบบเท่ นี่ก็คือชื่อฟิลเตอร์นะคะ แต่สามารถพิมพ์ตรงนี้ไปทุกคนก็จะเห็น เจ้าของแม่แบบนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นฟิลเตอร์อันที่สองมันก็จะออกแบบมีแบบเออฟิลเตอร์ชัด มีแต่งนงแต่งหน้าให้นะคะนี่เห็นไหมมีปากให้ด้วย สวยนะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นอันที่สามนะทุกคนก็เหมือนจะมีแค่ฟิลเตอร์ลิปให้นะ แต่ว่าแบบไม่ได้แบบ ให้เราดูขาวขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ ชื่อตามนี้เลยก็คือเจ้าของอันเดียวกันนะทุกคนเออแต่ว่ามันเป็นภาษาเกาหลีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็พิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะตัว ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอันต่อมาเนาะอันที่สี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็คือเจ้าของคนเดียวกัน ถ้าพิมพ์ชื่อไปก็จะเจอเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนเกี่ยวกับใบหน้าเนาะแบบเออ นี่อันนี้ก็จะมี glitter นะคะ ถือว่าได้อยู่นะ นี่ค่ะ อันต่อไปก็ยังอยู่ใน แว่นเหมือนเดิมนะคะนี่ นี่นะคะ ส่วนอันต่อมาก็จะเป็นแบบวิดีโอนะ ก็จะถ่ายเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นภาพสี่ภาพนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันนะ นี่นะคะ อันต่อมาก็จะเป็นยังอยู่ใน glitter นะ แต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเจ้าของไปแล้วนะคะ นี่คือชื่อฟิลเตอร์ของเรานะคะ เป็นฟิลเตอร์อันที่แปดนะทุกคนที่กำลังฮิตในช่วงนี้นะคะ เด็กแว่นเนาะ นี่เปลี่ยนสีได้ด้วย หรือว่าจะไม่เอา แต่ว่ามันไม่สามารถเอาขนตาออกได้นะทุกคน แต่ตอนนี้เขากำลังฮิตแว่นสีดำนะคะ เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดอ่ะแต่ว่าจะดูแบบหลุดสักนิดนึงนะคะ ต่อมาอันที่เก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบโฟกัสหน้าเหมือนใช้กล้องนะคะทุกคน เออ แต่ว่าก็แบบมีฟิลเตอร์ให้ด้วยเนาะ เออให้มาลิปเออ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้ปกปิดเนียนอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน นี่นะคะฟิลเตอร์อันสุดท้ายเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักน่ารักนะทุกคน นี่มุ้งมิ้งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูรูปกันนะ ค่ะก็จบไปแล้วนะสำหรับการแนะนำฟิลเตอร์ด้วยกัน สิบ ฟิลเตอร์นะคะทุกคน ก็ถ้าอันไหนหาไม่เจอก็ทัก ไอ จี หรือว่าทัก ไลน์ แอดอุ้มมาก็ได้นะคะ แบบเออชอบอันนี้ แต่ถ้าเป็นแบบทักใน ไอ จี อุ้มก็จะแบบส่งลิงก์ให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ทักมาช่องทางอื่นก็จะต้องคัดจะต้องส่งอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ก็ถ้าหาไม่เจอก็ inbox ทักมาถามได้นะคะทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อยากให้ทำคลิปเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้อุ้มติดสอบด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีแบบ plan ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิป vlog ไว้ให้นะคะทุกคน ถ้าเราไม่ลืมนะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปหนึ่งเดือนของมกราไว้อยู่นะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ